ค่ะตอนนี้นะคะก็อย่างที่รู้นะคะว่า M4 เนี่ยหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาผลิตแต่ซีรีส์มาโดยตลอดเนาะแล้วคราวนี้เราอยากจะดึงเหมือนศักยภาพที่แล้วก็ที่หนูได้เคยไปแบบมีประสบการณ์จากเกาหลีมานะคะ ได้มาเหมือนพัฒนาน้อง ๆ แล้วก็เราเลยเห็นว่าเราเนี่ยน่าจะเหมาะในการที่เราจะสร้างบอยแบนด์เป็นของตัวเองแล้ว โดยการหนูก็เลยตั้งใจทำวง HASHTAX ขึ้นมาค่ะ แล้วก็น้องๆเนี่ยกำลังจะเดบิวต์เร็ว ๆ นี้ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปยังไงก็เร็วๆนี้แบบเร็วๆจริง ๆ น้องๆ HASHTAX จะมา ให้ทุกคนได้ชมกันแน่นอนค่ะ
ครับผมไม่ต้องฝากด้วยนะครับ MV เราก็ถ่ายเสร็จแล้วเรียบร้อย
ใช่เรียบร้อยฮะ
แล้วนะครับก็ทีมงานเกาหลี โปรดิวเซอร์ก็เป็นเกาหลีนะครับผู้ออกแบบท่าเต้นก็เป็นเกาหลี แต่ว่าผู้เจ้าของโปรเจกต์เป็นคนไทยนะครับ แต่ว่าเคยเป็นศิลปินเกาหลีมาก่อน
<laughs> ใช
ไง่ก็ฝากพวกเรา HASHTAX แล้วก็ MFlowEntertainment ด้วยนะ
ครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ